สวัสดีเจ้าป่อแม่ปี่น้องวันนี้มากินตำบะเขือ ตำมะเขือหรือซุปบะเขือกับไข่ต้มแล้วก็มีผักเครื่องเคียงหอมด่วนผักไผ่ต้นหอมผักชีนะเจ้ามามากินข้าวด้วยกันป่อแม่ปี่น้องข้าวนึ่งข้าวเจ้าอันนี้ใส่ปลาดุกด้วยอืมใครมาชอบใส่ก็บ่ต้องใส่นะเจ้าเน้ออืมใส่แต่ผงปรุงรสแล้วก็เกลือเท่านั้นอย่างอื่นบ่ใส่เจ้าตำมะเขือโอดเลยอืมไข่ต้มอืมอืมลำขอบคุณนะเจ้าที่กดติดตามให้นะเจ้าขอบคุณเจ้าอืมลำขนาดพ่อแม่พี่น้องหอมด่วนหอมด่วนก็คือสะระแหน่หอมด่วนขออนุญาตกินน้ำนะเจ้าเน้ออืมตำมะเขือหรือซุปบะเขือแต่นี่สูตรของแม่เจ้านางนี่เอาไปผัดน้ำมันตัวถ้ามันเหลือแล้วไว้ตอนบ่ายนี่มันจะบ่บูดถ้ามะเขือมันบูดง่ายสะระแหน่เป็นสมุนไพรดูแลสุขภาพตามเจ้าพ่อแม่พี่น้องอืมเนาะกับไข่ต้มเปิ้งกันขนาดวันนี้วันอาทิตย์ตื่นสายแล้วนะเพราะว่าบ่ได้เปิดร้านเจ้าวันนี้วันพระตัวอืม ขอบคุณสำหรับกดติดตาม คอมเมนต์ อันนี้คือผักแพ้ว หรือผักไผ่ คนเหนือเป็นฮ้องผักไผ่ อีสานเป็นฮ้องผักแพ้ว ใช่ไหม คนภาษากลางมันบ่ฮู้ เปิ้นฮ้องอะหยังนะเจ้า ต้นหอม อืม วิธีทำมีใน อี พี หนึ่งนะคะ ถ้าทำคลิปเนี่ยเอาแบบ แบบเก่งเตี่ย ในการตัดคลิปนะ ทำมาเป็น เลยต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เอาจนเก่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนเฮาบ่ได้เก่งจากต้องป่อต้องแม่แล้ว เท่าที่เฮาทำได้เนาะ ใครฟังภาษาเหนือบ่บ่จ้างนะเจ้า ถามแม่เจ้านางได้ว่าแปลว่าหยัง อันนี้ ภาษาเหนือ เปิ้นฮ้องว่าหอมดวน หอมดวน อันนี้เปิ้นฮ้องภาษาเหนือเปิ้นฮ้องแอปเข้า แอปเข้าหรือ กล่องข้าว อันนี้ภาษาเหนือ ญาจะอีเปิ้นฮ้องจุ้นหรือโอด โอด โอดเยอะๆก็คือ จิ้มเยอะๆนะเจ้า ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องโอด อันนี้ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องหอมป้อม หอมป้อม ภาษากลางเปิ้นฮ้องผักชีเนาะ แต่คนเหนือเปิ้นฮ้องหอมป้อมเจ้าหอมป้อม ต้นหอม แต่ฮ้องเหมือนกั๋นหมด แต่ถ้าเป๋นจะอี้เปิ้นฮ้องใบหอม อย่างนี้ใบหอม แต่ถ้ามันเป๋นต้นนะเปิ้นฮ้องต้นหอมเนาะ นี่เฉพาะนี่มันก็คือใบหอม วันนี้อิ่มละ ท่านผู้มาดูแม่เจ้านางจะย่างอย่างกิ๋น ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะเจ้า ขอบคุณจัดหนักเจ้า สวัสดีเจ้า